คนไข้ที่มีเข่าเสื่อมเนี่ยสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เกิดน้ำอยู่ในเข่าเนี่ยมันสาเหตุคือเกิดเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยร่างกายเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่แบบนี้ แล้วสาเหตุที่เกิดการมีน้ำอยู่ในข้อเข่าเพราะว่าผิวข้อเนี่ยมันสึก พอสึกปุ๊บเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เยื่อบุเนี่ยมีการอักเสบเนาะพอเยื่อบุข้อมีการอักเสบปุ๊บเนี่ยจะมีการผลิตน้ำกันขึ้นมา พอมีน้ำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ เข่าเนี่ยมีอาการบวมแล้วก็อักเสบนะอย่างเช่นคนไข้รายเนี้ยนะมาดูนะเอ็กซเรย์ นะฮะเนี่ยก็พบว่าเนี่ยผิวข้อเนี่ยตรงนี้มีการสึกกระดูกมาชนกันละแสดงว่ากระดูกอ่อนเนี่ยน่าจะมีการสึกกร่อนเยอะ พอมีการสึกกร่อนเยอะเนี่ยก็น่าจะมีการกระตุ้นทำให้เกิดมีการอักเสบของเยื่อบุข้อเนี่ยเยอะเลยทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวดค่อนข้างมากเดี๋ยวมาดูเอ็กซเรย์ดูอัลตราซาวด์นิดนึงนะฮะ พอมาดูตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยเราจะพบเลยนะอักเสบเยอะเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำ ที่อยู่ในข้อเข่านะฮะดำๆและตรงเนี้ยเยื่อบุที่มันอักเสบก็คือเยื่อบุขาวๆตรงเนี้ยที่มันอักเสบพออักเสบเสร็จก็จะผลิตน้ำออกมาอยู่ในข้อเข่านะครับแล้วก็พอมาดูด้านข้างเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผิวข้อไม่เหลือเลยนะทำให้กระดูกเนี่ยสองข้างเนี่ยมาชนกัน แล้วก็ร่างกายชดเชยก็สร้างกระดูกงอกตรงนี้ขึ้นมา พอเกิดกระดูกงอกก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยเจ็บตรงนี้ด้วย แล้วก็เจ็บจากการอักเสบในเข่าด้วย พอจะให้เจ็บสองอย่างแบบนี้คือถ้าเกิดเป็นระยะที่สี่แล้วเนี่ยสาเหตุที่ปวดก็คือทั้งอักเสบจากน้ำในเข่า แล้วก็อันที่สองคือไม่มีผิวข้อกระดูกอ่อนแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยกระดูกอ่อนเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับยางในการกันกระแทกงั้นพอยางมันสึกไปหมดแล้วเนี่ยการรักษาที่ดีที่สุดในในระยะนี้เลยนะฮะก็คือแนะนำเลยคือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับ ซึ่ง จะทำให้คนไข้เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติดีขึ้นนะครับขาเข่าเนี่ยตรงขึ้น แล้วก็จะเดินได้โดยไม่มีการปวดอีกต่อไปนะครับ